สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ PTK Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดใน EP เท่าไหร่แล้ววะ EP 11 นะครับผมนี่ผมก็อยู่กับคุณลุงมีพุงอีกเช่นเคยนะครับ
โอเคก็อยู่กับลุงเหมือนเดิมเช่นเดิม
ครับ ขนแกะได้เท่าไหร่แล้วครับ
เออ4 อันตอนนี้ค่ำแล้ว
ครับแล้ว
เข้าบ้าน
เราต้องยืนจนถึงเช้าเลยนะครับผมยืนหลับครับ
แล้วแต่ ข้าจะนอนเฮ้ยเราไม่ปิดตรงนี้ให้ลุงเลย
ลืมครับผม
โอ้โหไม่ต้องห่วงลุงนอนดูดาว
เอ้ย
นะ
ครับตามใจครับ
เออตามใจกูด้วย
แป๊บนึงผมตัดไม้มาได้แค่ ไม่กี่ท่อนเองเลย
เออร้อน
ครับก่อนครับ
เออดาบลุงจะพังแล้ว
ครับ
ก็ต้องใช้ให้มันพังเว้ยเอาให้มันคุ้ม ไม่คุ้มเราก็คุ้ม
อะไรของอะไรของลุงไม่คุ้มเราก็คุ้ม
เออแล้วแต่แกแกคิดยังไงก็เรื่องของแก
ครับ
สุภาษิตเท่ ขนาดควายยังงง
ผมว่างั้นแหละขนาดผมควายนั่นแหละโอ้ไม่ใช่ควายครับพูดผิด
เฮ้ยชิบหายใครเข้าประตูบ้าน
เฮ้ยชิบหายเตรียมถือดาบเตรียมดาบอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดผม
ไปชุบเกาะด้วย
คือผมกำลังแหลกอย่าเพิ่งเปิด
เปิดเลยนะ3
2 1อีกสักฆ่า
ใครฆ่ากันแน่วะ
ลุงสู้มันไม่ได้หรอกผมเอง เอาลุงไม่ฟังลุงไม่ฟัง
ลุงเก่งเว้ย ลุงเก่งเว้ย
เฮ้ยลุงโหดได้เกาะปะ
ไม่ได้
โอ้หายซอมบี้ที่หอกเหืออะไรไม่ได้เกาะ
ตายแล้วไม่แจกเกาะด้วย
ตั้งแต่เรามีประตูมานี่ซอมบี้บุกตลอดเลยนะ
เออใช่ เอามากระบุกดิไอ้บ้านี่
ลุงไม่อาบน้ำเหรอครับทำไมลุงใส่เสื้อตัวเดิม
อ่ะแล้วหลานทำไมใส่เสื้อตัวเดิม
ใส่เสื้อตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่ตัวไหนวะ
ดำครับผมตัวใหม่
ของลุงก็ดำของลุงก็ดำ
ดำดำ เออใช่นี่หว่า
เออ
กางเกงครับต่อไปใส่กางเกงตัวเก่า
เรื่องของลุง
เฮ้ยชิบหายสองตัว ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวเดียวตัวเดียว3 2
อุ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ
ไอ้ที่เขาดิ
โหดว่ะลุงโหดครับผมลุงโหดท่านผู้ชมอาจจะรู้จักนะลุงโหดนะ
เออ
ลุง
อย่ามายุ่งกับกูเนี่ย
เปลี่ยนเสียงไปเรื่อยเลยสัก โทษครับโทษครับ
เอาเนื้อไหม
เอาครับ
ลุงไม่หายตีลุง
เออขอโทษครับลุงก็เอาคนเดียวครับเนื้อมันจะได้ออกมาเยอะ
อย่าพูดมากเอาเนื้อหมูไป
ๆแฮะ ได้ไหมครับใครได้
ไปดูกับแก
ครับทำไมหลอดอาหารผมไม่ลดสักทีแม่งเอาชีวิตรอดมา
เออ
อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมเก็บแร่ถ่านอะไรไว้ในกล่องนะครับแล้ว ท่านลุงมีพุงของผม นะ
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะทำเตาปีเตอร์
ผมก็ว่างั้นแหละแล้วเมื่อไหร่ผมจะเจอคุณนายคุณทีแล้วก็คุณโอมเนี่ย ฮะครับ
โอ้มันไปตายแล้วแหละไม่ต้องคิดมาก
โอ้โหจะให้เราชีวิตรอด ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนผมนะครับผมจะตามหาเขาให้เจอให้ได้นะครับ ลุงต้องร่วมมือกับผมนะครับ
เออลุงจะอยู่ไหมล่ะ
เออ
บางทีลุงก็ไม่อยู่นะ
ไปไหนครับ
โอ้ต้องออกเดินทางต่อแล้วก็จะกลับมาใหม่แล้วก็ไปต่อแล้วก็กลับมาใหม่
ผมนึกว่าแต่จะเดสมอลเล่ไปแล้ว
อย่ามามั่ว ลุงข้านะ
<laughs> เอออย่าครับเตียงในห้องของลุงก่อนเลยครับ
ไม่เอาเดี๋ยวหลานแย่งนอน ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่แย่งหรอกครับผมเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยอ่ะ
เอาเหรอ
ครับ
ทำไมหลอดอาหารลุงรสดีจัง
ไม่รู้ครับ ก็ลุงโดนซอมบี้กัดไงอ่ะเดี๋ยวผมขอใช้เสียงเท่สักวันนะครับ
เออนี่ไม่หานะ
โอ้คุณลุงครับ แล้วซอมบี้มันจะมาบุกบ้านเราไหมนะครับ
กูจะไปรู้กับมันเหรอ
ครับ โอ้พอดีผมง่วงนอนนะครับคุณลุง
มา งั้นหลานนอนก่อนลุงเลยเดี๋ยวลุงเฝ้ายามเอง
ลุงช่างเป็นคนที่ใจดีแท้นะครับ
อย่าพูดมากเดี๋ยวลุงไม่ให้นอน
ขอโทษนะครับคุณลุง
มานอน
คุณนี่โอ้โหใจดีมากครับ
นอนก่อนเลย
ขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สองนะนอนแค่สองนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้ไหมเนี่ยสองอะไร
ขอบคุณครับสองเลยครับ
2 วินาที
โอ้ยครับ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 ขออภัยด้วย
เอานอนไปเถอะนะเดี๋ยวลุงไปเฝ้ายามเอง
โอ้ย ขออภัยด้วย สงสัยเสียงนี้ ไม่คุ้มครับ
โอ้ตานอนดีจังเลย
ลุงทำอะไรของลุงเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไร
หื่นเหรอหื่นเหรอ
ดูนอนเท่ดี
ครับ
ถ้านอนเท่มาก เดี๋ยวตื่นก่อนตื่นก่อน
ทำไมครับ
ผมมีถาอะไรไม่อยาก มีหินไหม
มีครับ
เอามาให้หมดเลย
ครับมี12ครับ
เอามา
เอาไปทำไมครับ
เอามาเถอะนะไปดูดกัญชานะ
กัญชา โอ้ย
ล้อเล่นลุงจะเอาไปทำเตาเพื่อดูดกัญชา
อ๋อครับ อย่าบ้าเอาให้รอดกันเถอะครับ
โอเค เอ้ยปีเตอร์
ครับ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วอย่าตื่นอย่าตื่น
อ๋อครับ ขอนอนไปสักแป๊บนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยตายอย่างวะเนี่ย
เอ้ย
เอาเป็นไรนะ
ลุงครับผมฝันร้ายครับ
ฝันว่า
ฝันว่าเห็น Infinity 303ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
อะไร อะไรของแก
ผมฝันร้ายจริงๆครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
อะไรคือ infinity
ก็คือ Herobrine ตัวใหม่ไงครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันมีใหม่แล้วเหรอ
ครับจริงครับโอ้โห
โอ้
ตอนนี้
โหอย่างนี้ก็มีเหรอ
อย่าบอกนะว่าตอนนี้มันตี
ตีสองครึ่ง
อ๋อครับ <laughs> ตกใจหมดเลยผมฝันร้ายจริงๆนะครับเหมือนมันจะเป็นจริงเลยแล้วก็มีบ้านอย่างเราแล้ว เราก็อยู่สองคนด้วยแล้วก็มีบ้านหลังนั้นมีคนอยู่สองคนด้วยนะครับคือ
พูดมากนอนแม่งเลย
หลานกับ เอ้ยลุงกับเด็กนะครับเอาทำไมลุงนอนท่านั้นนะ
หลัง
ลุงนอนท่านั้นทำไม
โอ้ยลุงไอ้ไม่ใช่หลาน
โทษครับ หนีท่านี้ดิถึงคือ เขาถือเนื้อด้วยครับ ผมกลัวมากเลยครับผมนอนไม่หลับเลยแต่ทีนี้ ตี 3ยังเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวใครพูดอะไรลุงไม่ได้ฟังลุงนอนหลับแล้ว
ครับทำไมลุงไม่โกนครับ
เอาหลับอยู่ไง
หาครับ
หลับอยู่พูดได้เท่เปล่าล่ะ
3.3อย่ามาเธอ3.3อย่ามา สาธุอย่ามาผมกลัว กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนาฬิกาที่มือก่อนโอ๊ยอย่า
พูดมากจังลุงจะนอน
ครับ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 
แม่งเลย
ดูนาฬิกาก่อนชุบ ตี 2:58ชิบหายแล้วเลย เอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลุงฝันดีจังเลย
โอ้ยสัตว์
เอ้ยลุงฝันร้ายจังเลย
เอาฝันดีเอาฝันร้าย ลุงฝันเรื่องอะไรครับ
ฝันว่ามีสาวแลมโบกินี่เข้ามาในบ้าน
โอ้ย
ตอนตีสามตรงเป๊ะ
อะไรของลุงเนี่ย
หรือจะเอาเหรอ
เอ้ยอย่าลุงผมจะเตียด โอ้โหลุงนี่โอ้โห
เออโอ้ต่อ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 จะได้ฝันต่อ
ลุงหื่นจริง <laughs> หื่นจริงอะไรจริง คุณลุงมีพุงเนี่ยโอ้โหใส่ตอนเด็กตอนเป็นวัยรุ่นนี่ ลัมโบมาใช่ไหมครับ
อ้าวสาม
ครับขอโทษครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ชิบหาย ตี 3:01
โอ้ย
303มายัง
ฝันร้ายอีกแล้ว
สบายเรื่องอะไรครับ
ถอดเสื้อผ้าในห้องน้ำด้วย
ใครถอดครับ
ผู้หญิงแลมโบกินี่
โว้ยสัตว์ เหี้ย
วันนี้ชิบหาย
โอ้โห part นี้ทำไมมันจังลิงจังโอ้ยโทษครับ
ชิบหาย นอนไม่ได้ผีเต็มบ้านเลย
ครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นตี 3:01เท่าเดิมวะ สงสัยว่า
นอนได้แหละ
กี่ หรือว่า3:03ตี 3:01แล้วทำไมมันเวลามันไม่เคลื่อนที่ ก็เพราะว่าเอ๊ะนี่มันเช้าแล้วนี่หว่านาฬิกากูพังโอ้ยสัตว์เอ้ย เช้าแล้วครับ
อะไรของแกวะ
น่าจะตี 5แล้วนาฬิกาผมพังครับขออภัยด้วยเนี่ยมันไม่เดินเนี่ยขาวจั่วเลยเนี่ยตรงอยู่กับมือผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับ
รู้ว่าจะเอานาฬิกาดาบลงไปจังหน่อย
เออไม่เอาครับโอ้โหพอดีผมดูผิดครับผมเลยตี 3มาตั้งนานแล้วตกใจหมดเลย นะครับ ไป หา
คลิปต่อเปิดคลิป
ไปหาล่าแกะก่อนนะครับ ไป
ระวังผีดิบนะ
ครับไม่กลัวหรอก โอ้โหแมงมุมเป็นกองทัพ แมงจงดับเป็นกอง ขี้ ครับ
โอ้ลุงเจอซอมบี้
คุณยูโรตายก็เพราะพิษแมงมุมนี่แหละครับระวังตัวให้ดีนะครับคุณ ลุง คุณมีพุงคุณลุงมีพุง นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอตัด คลิปตัดไม้แป๊บ ก็ตัดไม้ได้แล้วนะครับต้นหนึ่งไม่รู้ผมจะตัดไปทำเพื่ออะไรผมจะตัดคลิปไปทำเพื่ออะไรนะครับ9 นาทีแล้วครับ คุณลุงมีพุง9 นาทีแล้วทำไอ้สัตว์แมงมุมมาหาพ่อเหรอ เอ้ยตีไม่โดน โหมันมีตอนไหนวะมันมีถึงกี่ครั้งเอง ลุงครับช่วยด้วย วัยรุ่นทำไม เฮ้ยนี่ไดสมอนเล่เพราะใครวะ ลุงนี่เองครับผมผมนี่ไม่มีฝีมือซะเลยในการ PVP นะ
เฮ้ย รู้ไหม
ครับผมแป๊บนึง ผมรู้อยู่ครับว่ามันไม่ร้อนครับ ไหนครับ แป๊บ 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 ขึ้นไหน แน่ใจ แน่ใจ แน่ใจให้ผมปล่อยให้มันเดสมาเล่ไปนะ ไหน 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 อยู่ไหน ได้หมดถ้าสดชื่น ระวังลื่นแม่งฝนตก มันมองมาหาผมละ ไม่ต้องห่วง ผมล่อมันมาแล้ว โอ้โห จิตีมัน ว้าว ก็ ขนาดนั่งขบ อ้าว เดสมาเล่แล้ว เย้ ชนะซอมบี้ด้วยการฆ่ามันครับผม
บ้านแกเหรอ ตีกู
ผลอะไร ฆ่าเลย ครับผม ต้องทำหลังคาเสร็จตรงไหนไม่รู้นะ กินอาหารแป๊บ แป๊บ กินอาหารแป๊บ ชิบ โอ้โห เนื้อหมูไม่สุก ไม่ดิบชิบหาย เข็ม เข็มพอแล้วครับผม เข็มเข็มนะครับผม เข็มพอ เข็มพอ จะไปรู้ part นี้ EP นี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับ โอ้ย อย่า อย่า นี้ผมก็ ใน part หน้าเอาชีวิตรอด EP ที่ 2 วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตรงนี้เปลี่ยนเซิร์ฟ
ครับผม